สวัสดีครับนักเรียน วันนี้พบกับครูสุวัฒน์นะครับ วันนี้มาแปลกๆ <laughs> วันนี้ มาคุยกับนักเรียนนะครับ เพราะว่า จะเปิดเทอมแล้วนะครับ จะเปิดเทอมต้นแล้วของปีการศึกษาใหม่นี้ เปิดใกล้จะเปิดแล้วนะครับ เปิดกลางเดือนมิถุนายนนี้ก็คงเปิดแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้บางบางที่บางแห่งก็คงมีการเรียนอยู่การเริ่มเริ่มแล้วเหมือนกันนะครับ คงมีการเตรียมตัวอะไรหลายๆอย่างแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็เลยอยากจะคุยกับนักเรียนนะครับ เป็นเป็นเป็นรายเป็นรายโรงเรียนนะครับ ที่ใช้หนังสือเรียนภาษาอังกฤษ ใน ในเล่มที่ต่างๆกันนะครับ จะแนะนำนะครับ มาวันนี้เพื่อมาแนะนำหนังสือเรียนนะครับ นักเรียนครับ มาแนะนำหนังสือเรียน ซึ่งตรงกับนักเรียนหรือไม่ตรงก็แล้วแต่นะครับ อยู่ในในระดับชั้นที่นักเรียนเรียนก็แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วก็ จะมาแนะนำให้ให้ให้ ให้รู้วิธีการเรียนทั้งเรียนทั้งในห้องเรียนนะครับ ทั้งเรียนทั้ง ออนไลน์นะครับ เพราะว่าตัวครูเองครูยังไม่แน่ใจว่า หลายๆโรงอาจจะต้องมีการเรียนออนไลน์ด้วยหรือเปล่านะครับ มีการเรียนออนไลน์ด้วยหรือเปล่า นะครับ ทั้งตกลงจะ อาจจะเป็น onsite onsite คือไปเรียนที่โรงเรียนนะครับ หรือว่าอาจการเรียนออนไลน์นะครับ ซึ่ง เรียนอยู่ที่บ้าน จะเรียนทางไหนก็แล้วแต่ ถ้าเกิดนักเรียน ถ้าเกิดนักเรียน ฟังครูให้จบเนี่ย ถ้าเกิดคุณครูมาเข้ามาฟังอยู่ตอนนี้ด้วยเนี่ย ถ้าเกิดมาฟังฟังอาจารย์ธวัฒน์ พูดแนะนำให้จบเนี่ยนะครับ ก็จะรู้ว่าจะเรียน onsite หรือออนไลน์ โดยถ้าเกิดว่ามี ผมเป็นผู้เป็นครูผู้ช่วยนะ <laughs> เป็นครูผู้ช่วยนะครับ ในการสอนภาษาอังกฤษให้ สำหรับครูเนี่ยนะครับสำหรับนักเรียนทุกคนเนี่ย นักเรียนก็จะได้ความรู้แน่นอนนะครับ ได้ความรู้ในระดับที่เหมือนกับการเรียนในห้องนะครับ เหมือนการเรียนในห้อง นะครับ เราจะ เพียงแต่ทำตามคำแนะนำนะครับทำตามคำแนะนำให้ ให้ถูกต้องและเหมาะสมนะครับ มีหนังสือหลายเล่ม แนะนำไว้ก่อนนะครับ ว่ามีหนังสือหลายเล่ม นะครับ ที่ผมทำไว้ในระดับที่ตั้งแต่ระดับชั้นม.ต้นนะครับ ก็คือม หนึ่งถึงม สาม นะครับ หรือระดับชั้นม.ปลายก็คือม สี่ถึงม หกนะครับ ซึ่งผมทำไว้ครบหมดเลยนะครับทำไว้ครบทุกทุก ทุกๆบทเลยนะทำนี้หมายถึงว่าการอธิบายจริงๆนะครับ การอธิบายเนื้อเรื่องนะครับ การอธิบายไวยากรณ์นะครับ การอธิบาย ศัพท์ต่างๆด้วยเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่ามีการ เอ่อเอามาเอามาใช้เสริมนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือนักเรียนจะสามารถเรียนรู้ได้อย่าง เต็มเต็มที่แน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือ onsite นะครับคุณครูถ้าเกิดว่าเอามาใช้เพื่อการเอ่อ เรียน การเรียนเสริมการเรียนนะครับ ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณครูคือคุณครูแทบไม่แทบไม่ต้องอธิบายซ้ำนะครับหรืออยากจะสรุปซ้ำให้ก็ยังยังยังได้นะครับซึ่งจะเป็นประโยชน์สำหรับนักเรียนนะครับถ้าเกิดอาจจะถามแค่ว่ามีใครสงสัยนะตรงไหนอยากอธิบายอะไรเพิ่มเติมสำหรับนักเรียนที่ดูมาแล้วนะครับวิธีการก็จะง่ายขึ้นมีผมเป็นเป็นครูผู้ช่วยในการสอนอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่ม อธิบายเป็นเล่มๆไปนะครับเป็นเล่มๆแนะนำเป็นเล่มๆไปนะครับแนะนำเล่มหนึ่งก็ได้ในทุกระดับชั้นนะครับอาจจะเป็นมต้นมหนึ่งสองสามหรือมปลายมสี่ห้าหกหรือได้มหนึ่งถึงมหกเลยในในในบาง ในบางเล่มนะครับ ออบอกให้รู้ก่อนว่าการทำคลิปชุดนี้ไม่ได้มีจุดมุ่งหมายในการขายหนังสือ การทำคลิปชุดนี้ไม่ได้มีจุดมุ่งหมายในการที่จะไป แทรกแซง การการค้าหรือแทรกแซง กฎหมายลิขสิทธิ์นะครับของของเจ้าของเจ้าของไอ้หนังสือนะครับผมเข้ามาเพื่อเสริมหนังสือเล่มนั้นๆซึ่งได้ทำการสอนจริงแล้วก็เอาวิธีสอนมาแนะนำเท่านั้นเอง นะเอาวิธีสอนมาแนะนำนะครับมาแนะนำเพื่อช่วยครู ผมไม่มีหน้าที่ในการขายหนังสือ หรือว่ามาทำให้หนังสือของแต่ละโรงพิมพ์หรือแต่ละตัวแทนจำหน่ายขายได้มากขึ้นหรือน้อยลง แต่ผมอนุญาตให้ตัวแทนขายหนังสือสามารถใช้วิดีโอของผมนี้ไปเพื่อในการโฆษณาได้โฆษณาว่ามีผมในการทำคลิปเพื่อช่วยในการสอนนะครับซึ่งจะมากกว่าที่ ตัวแทนขายได้ติดต่อกับโรงเรียนได้ไปติดต่อในโรงเรียนเพื่อขายหนังสือเล่มนั้นๆแล้วก็ให้วัสดุอุปกรณ์ไว้นะครับนะครับวัสดุอุปกรณ์ในการการเรียนการสอนซึ่งต่อไปนี้อาจจะต้องใช้โดยครูในห้องนะครับใช้โดยครูในห้องซึ่งอาจจะใช้หรืออาจจะไม่ใช้ นะครับอยู่ที่ความพร้อมของแต่ละครูครูแต่ละท่านหรือสถานที่แต่ละที่นะครับหรือว่า สถานโรงเรียนแต่ละโรงด้วยเหมือนกันนะครับทุกอย่างอยู่ที่ความพร้อมหมดเลยแต่สำหรับผมเนี่ย วัสดุอุปกรณ์ที่คุณที่ ผู้แทนเอามาขายเอามาขายหนังสือแล้วแจกไว้ให้ในโรงเรียนเนี่ยซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยผมอาจจะได้มาในในในขณะที่ผมยังยัง ตอนเป็นครูสอนอยู่นะครับหรือผมอาจจะขวนขวายหาจากอินเทอร์เน็ตนะครับซึ่งอาจจะได้มาจากประเทศไทยหรือประเทศอื่นนะครับซึ่งก็จะมีความแตกต่างกันระหว่าง ผู้ที่มา เป็นตัวแทนขายในของหนังสือในแต่ละที่นะครับก็บอกให้ทราบบอกคุณครูให้ทราบกันว่าของผมอาจจะกว้างขวางกว่านะครับกว้างกว้างขวางกว่าที่จะรับมาจาก ตัวแทนขายของหนังสือเล่มนั้นๆเมื่อเข้าไปติดต่อในโรงเรียนเท่านั้นนะครับก็ขอแนะนำเท่านี้ก่อนเดี๋ยวผมจะเริ่ม แนะนำหนังสือแต่ละเล่มว่าข้างในมีอะไรมั่งนะครับมีอะไรมั่งและผมมีอะไรบ้างนะครับในการเรียนนะครับถ้าเกิดว่าใช้แล้วเอาไปใช้ในการสอนแล้วจะได้ประโยชน์ขนาดไหน โอเคนะครับคงแยกทีละเล่มนะครับคงเริ่มทีละเล่มครับ โอเคครับนักเรียนครับ วันนี้ ครูจะมาแนะนำ หนังสือเรียนที่ชื่อ Eyes Open นะครับ Eyes Open จะมีอยู่สามเล่มนะครับก็คือเป็น Eyes Open หนึ่ง สอง สาม นะครับ ซึ่งความจริงแล้ว หนึ่ง สอง สาม นี่สำหรับเมืองไทยเท่านั้นนะครับแต่ความจริงแล้วในประเทศอื่นยังมีมากกว่านี้นะครับ อาจจะมี Eyes Open สี่ นะครับซึ่ง ครูเคยเห็นเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศเขา ถามมาว่าไม่ทำคลิปสอนมอ Eyes Open สี่เหรอ <laughs> ก็เลยตอบไปว่า ไม่มีเมืองไทยใช้แค่หนึ่ง สอง สามนะครับ เรามาดูกันว่าถ้าเกิดนักเรียนใช้ Eyes Open แล้วจะ จะครูมีคลิปในการสอนในการสอนที่ทำไว้แล้วนักเรียนสามารถที่จะค้นหามาได้อย่างไรบ้างนะครับก่อนแนะนำหนังสือ คลิปหนังสือจากหนังสือเล่มนี้คลิปที่สอนจากหนังสือเล่มนี้นะครับครูขอแนะนำช่องของครูก่อนนะครับช่องของครูคือช่องที่ชื่อ Suwat Jampian นะครับ Suwat Jampian กิจกรรมข้างในก็จะมีเกี่ยวกับการสอนนะครับในในทุกๆเล่มนะครับแล้วก็อย่างอื่นด้วยนะครับอาจจะเป็นการค้าขายขายของนะครับหรือว่ากิจกรรมต่างๆส่วนตัวบ้างอะไรอย่างนั้นนะครับ หรือว่า จะเป็นรีวิวสิ่งสิ่งของเครื่องใช้อะไรต่างๆที่สนอกสนใจนะครับก็จะมีหลายอย่างนะครับ แต่ถ้าเกิดว่านักเรียน เข้ามาเพื่อเอ่อจะดู จะดูคลิป ของบน YouTube ที่ นักเรียนเรียนด้วยหนังสือ Eyes Open นักเรียนสามารถที่จะหาได้นะครับโดยการเข้าใน YouTube นะครับแล้วก็เข้าไปที่ Search นะครับปุ่ม Search ก็คือเป็นปุ่มค้นหาซึ่งมีเครื่องหมาย อะไรเนี่ย แว่นขยายอันนี้นะครับแว่นขยายนะนักเรียนก็พิมพ์คำว่า Eyes Open ลงไปนะครับ ถ้าเกิดนักเรียนพิมพ์คำว่า Eyes Open เนี่ย ก็จะได้คลิปที่ทำในหนังสือ Eyes Open ทุกระดับเลยนะครับหรือว่างานอื่นงานต่างๆซึ่งมีคำว่า Eyes Open อยู่เข้ามาด้วยนะครับ ก็จะได้เยอะเลยอันนี้นะครับ จะได้กว้างมากนะครับ แต่นี้ถ้าเกิดว่าจะให้แคบมากกว่านี้สมมุตินักเรียน เรียนหนังสือ Eyes Open เล่มหนึ่งนะครับนักเรียนเพิ่มคำว่าหนึ่งลงไปเนี่ย เพิ่มคำว่าหนึ่งลงไปนะครับก็จะได้ หนังสือ Eyes Open เล่มเล่มที่หนึ่งนะครับ ซึ่งจะมีการมีอาจารย์จากหลายๆท่านได้ทำไว้เหมือนกันนะครับนักเรียนก็จะได้ เอ่อ อะไรล่ะได้เจอครูหลายคนนะครับได้เจอครูหลายคนในการหาอย่างนี้และต่อจากนั้นนักเรียนอาจจะหาบทที่ก็ได้นะครับอาจจะเป็นบทที่ก็ได้นะครับก็จะหา เป็นชื่อ unit ใช่ไหมครับเป็น unit หนึ่ง ก็จะได้หนังสือ Eyes Open หนึ่งนะครับอันนี้เป็นของม สี่ และบทที่หนึ่ง นะครับโดยมีอาจารย์หลายๆท่าน ทำไว้ที่ทำไว้นะครับก็ นักเรียนก็จะได้ประโยชน์มากขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่านักเรียน จะดูของครูนะครับจะดูที่กิจกรรมที่ครูสอนสำหรับนักเรียนชั้นมม สี่ ซึ่งเป็นหนังสือ Eyes Open หนึ่งเนี่ย นักเรียนก็ search หาด้วย Eyes Open หนึ่งนะครับม สี่ นะครับถ้าเป็นม ห้า ก็ Eyes Open สอง ถ้าเป็นม หก ก็ Eyes Open สาม นะครับแล้วก็ตามด้วยชื่อช่องของครูก็คือชื่อครูเองนะครับ นะครับจะเป็นชื่อ Suwat Jampian อย่างนี้นะครับ สิ่งที่ได้ตอนนี้ก็คือจะเป็นคลิป ที่ครูสอนนะครับที่ครูสอนโดยสอนจากหนังสือ Eyes Open เล่มหนึ่งซึ่งเป็นของม สี่ นะครับในทุกๆในทุกๆบทนะครับทุกๆบทที่ทำไว้ให้ นะครับทั้งเล่มเลยนะครับโดยมีครู เป็นผู้สอนนะครับเอาไว้สอนเสริมให้นักเรียนนะครับลองดูนะครับ ก็จะได้เยอะเลยนะครับ อันนี้จะเป็น playlist นะครับก็จะมีทั้งหมดเลยนะครับ Eyes Open ก็จะเยอะไปหมดนะครับ ก็จะเกิดประโยชน์สำหรับนักเรียนนะครับ ประโยชน์สำหรับนักเรียนนักเรียนสามารถที่จะเลือกเข้าไปดูเข้าไป ลองใช้คลิปนี้นั้นๆได้นะครับ ก็ประโยชน์ที่เกิดขึ้นคือนักเรียนสามารถที่จะ เอาไว้เตรียมตัวเรียนก็ได้นะครับหรือเอาไว้สรุปในการเรียนก็ได้นะครับโดยมีครูที่จะตามไปสอนนักเรียนถึง <laughs> ถึงบ้าน ทุกคนเลยทีเดียวนะครับ ก็มาแนะนำครับมาแนะนำคลิปมาแนะนำช่อง มาแนะนำเอ่อมาแนะนำหนังสือ ถ้าเกิดนักเรียนนักเรียนเรียนด้วยหนังสือ Eyes Open นะครับแล้วก็ ลองใช้ คลิปของครูที่ทำอธิบายไว้นะครับก็จะเกิดประโยชน์นะครับคลิปนี้เกิดจากหนังสือเรียนหนังสือแล้วก็แบบฝึกหัดนะครับแล้วก็สื่อต่างๆที่ครูเก็บสะสมมานะครับทั้งทั้งที่จากบริษัทหนังสือให้มานะครับหรือว่า จากเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศส่งให้นะครับ ก็จะมีหลายๆอย่างนะครับถ้าเกิดว่าคุณครูถ้าเกิดว่าคุณ คุณครูนักเรียนหรือว่าท่านผู้ปกครองสนใจ ลองเอาเข้ามาใช้นะครับก็จะได้เกิดประโยชน์สำหรับการเรียนของนักเรียนนะครับผู้ปกครองก็ไม่ต้องพานักเรียนไปเรียนพิเศษไกลๆนะครับลองมีผมไปสอนพิเศษให้ถึงบ้านด้วยคลิปแบบนี้นะครับรับรองว่า <laughs> ไม่ลำเอียงนะครับสอนได้ตลอดเวลา <laughs> นะครับโอเคครับมาแนะนำหนังสือครับหนังสือ Eyes Open สำหรับชั้นม.ปลายครับ โอเคครับคงมีเท่านี้นะครับอย่าลืมใช้นะครับ โอเคครับการแนะนำหนังสือเล่มนี้ก็คงมีอยู่เท่านี้นะครับในกิจกรรมการสอนวัสดุในการสอนต่างๆที่ผมมีนะครับก็แนะนำให้รู้จักแล้วนะครับคิดว่าถ้าเกิดคุณครูสนใจใช้หนังสือเล่มนั้นๆในการสอนอยู่แล้วแล้วมาใช้ กิจกรรมที่ผมสอนแล้วก็เอาขึ้น ทำเป็น YouTube เป็นคลิปไว้ในแต่ละบทในแต่ละเนื้อเรื่องเนี่ยคุณครูก็คงสามารถจะไปใช้เสริมในห้องเรียนได้ ไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวนะครับซึ่งจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณครูผู้สอนทุกท่านนะครับ ในการเตรียมตัวหรือในการทบทวนนะครับหรือแล้วก็จะเป็นประโยชน์สำหรับนักเรียนทุกคนที่อาจจะใช้ในการเรียนจริงหรืออาจจะใช้ในการเรียนเสริมหรืออาจจะใช้ในการทบทวนเนื้อหาก็แล้วแต่นะครับครูหวังว่า คลิปที่แนะนำหนังสือเล่มนี้ คงเป็นประโยชน์สำหรับนักเรียน มากยิ่งขึ้นถ้าเกิดนักเรียนสามารถนำไปใช้จริงใน ในชีวิตในการเรียน ในห้องนะครับซึ่งวิธีการโดยสรุปขอสรุปว่าก็คือเพียงแต่เข้า YouTube นะครับเข้า YouTube เสร็จแล้ว search ด้วย ชื่อหนังสือของนักเรียนนะครับชื่อหนังสือก่อนนะครับชื่อหนังสือระดับชั้นนะครับบทเรียนบทที่นะครับ unit ที่อาจจะมีชื่อบทชื่อบทก็ได้นะครับหรือว่าบทที่ก็ได้นะครับแล้วตามด้วยชื่อ ช่องที่ผมทำไว้นะครับก็คือ ช่อง YouTube ที่ผมใช้จะเป็น Suwat Jampian นะครับจะเป็นชื่อเหมือนกับชื่อช่องนะครับเป็นภาษาอังกฤษก็ได้หรืออาจจะใช้คำว่าครูสุวัฒน์ ก็อาจจะมีหรือไม่มีครบก็แล้วแต่นะครับว่ามันมานานขนาดไหนแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นชื่อช่องที่เป็นภาษาอังกฤษชื่อนามสกุลภาษาอังกฤษเนี่ยมีแน่นอนนะครับ นะครับหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ในการแนะนำหนังสือและสามารถที่จะ ชวนคุณครูชวนนักเรียนชวนผู้ปกครองให้เข้าไปติดตามเพื่อ เพื่อ ใช้ในการเรียนการสอนของนักเรียนในระดับการเรียนภาษาอังกฤษในระดับชั้น ที่นักเรียน กำลังเรียนอยู่นะครับหวังว่าคลิปแนะนำหนังสือเรียน ชุดนี้คงมีประโยชน์สำหรับนักเรียนสำหรับครูและสำหรับผู้ปกครองนะครับ โอเคครับเจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับคลิปหน้าแล้วก็คลิปในคลิปการสอนของแต่ละเล่ม โอเคนะครับโชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับเพื่อที่ว่า เมื่อมีการทำคลิปชุดใหม่ๆเกิดขึ้นนักเรียนผู้ปกครองหรือคุณครูจะได้ทราบเป็นคนแรกนะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับกด Join ให้ด้วยนะครับสามารถที่จะช่วยเหลือ นะครับ ในการพัฒนาช่องในการกด Join นะครับผู้ปกครองสามารถที่จะสามารถใช้ ปุ่มนั้นในการ ช่วยเหลือผมได้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ Please.